กองทัพบกชี้แจงกรณีข้อพิพาทเรื่องแนวรั้วลวดหนามบริเวณบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ยืนยันพื้นที่ดังกล่าวเป็นของประเทศไทย ระบุตั้งอยู่รอยต่อแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าปัญหาเกิดจากการที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับตำแหน่งหลักเขตแดน และการที่ชาวกัมพูชาบางส่วนยังคงพักอาศัยและขยายชุมชนในพื้นที่ของไทยอย่างถาวร หลังเคยได้รับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในช่วงสงครามปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แม้ไทยจะประท้วงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ฝ่ายกัมพูชายังคงนิ่งเฉยกองทัพบกมองว่าฝ่ายกัมพูชามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ พยายามใช้ประชาชนเป็นผู้ออกหน้าเพื่อรุกล้ำอธิปไตยไทย การติดตั้งรั้วลวดหนามเป็นเพียงการรักษาความปลอดภัยให้กำลังพล ไม่ใช่การกำหนดแนวเขตแดน นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร แสดงความกังวลต่อกระแสข่าวการซื้อตัวสสสิบกิโล ชี้สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสภา พร้อมเรียกร้องให้ผู้มีข้อมูลเปิดเผยรายละเอียด หรือแจ้งกับวิปและแกนนำ เพื่อนำไปตรวจสอบโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ประธานสภายืนยันว่าพร้อมรับข้อมูลและตรวจสอบอย่างจริงจัง หากมีหลักฐานที่ชัดเจนและสามารถระบุตัวบุคคลผู้เกี่ยวข้องได้ เพื่อไม่ให้ข่าวลือที่ไม่เป็นจริง สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของสภา ในขณะเดียวกันหากตรวจสอบแล้วเจอ ก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมาย นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ยังกล่าวย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างความโปร่งใสและการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อรักษาเกียรติภูมิของสถาบันนิติบัญญัติ และป้องกันการกระทำที่ผิดกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป การบริจาคเงินให้วัดวาอาราม และองค์กรสาธารณกุศล เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี จะต้องทำผ่านระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Donation ของกรมสรรพากรเท่านั้นโดยนายปิ่นสายสุรัสวดี อธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่า การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลดิจิทัล เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส ลดภาระการเก็บเอกสารสำหรับผู้บริจาค และลดช่องทางการทุจริตในระบบเดิม ใบอนุโมทนาบัตรแบบกระดาษจะใช้ลดหย่อนภาษีไม่ได้อีกต่อไป แต่ยังได้รับบุญเช่นเดิม วัดและองค์กรสาธารณกุศลที่ต้องการให้ผู้บริจาคลดหย่อนภาษีได้ต้องเร่งลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ e-Donation กับสรรพากรพื้นที่และธนาคารที่ร่วมโครงการ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานข่าวสะเทือนขวัญว่า ตำรวจกัมพูชาพบศพชายชาวเกาหลีใต้ที่สถานที่ต้องสงสัยว่าเป็นแก๊งหลอกลวงข้ามชาติ หรือสแกมเมอร์ ศพถูกห่อด้วยผ้าห่มและถุงพลาสติก มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง บ่งชี้ว่าอาจเสียชีวิตจากการทรมาน กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ยืนยันผู้เสียชีวิตคือนายปาร์ค และเรียกร้องให้กัมพูชาเร่งสอบสวน สถานที่ดังกล่าวเชื่อมโยงกับแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ซึ่งมีรายงานการทรมานเหยื่อด้วยวิธีโหดร้าย เช่นทุบตี ช็อตไฟฟ้า ทั้งนี้มีข้อมูลจำนวนชาวเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวและกักขังในกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจจาก ยี่สิบเอ็ด รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด